Airfield
อาฟิวครับจากนี้ครับกับ เกมแรก PVP Super Friends กับ PVP Front Mission
เอ้ย Missionary
เออ Missionary ไปเอา Front Mission มาจากไหนวะเนี่ย โอเคครับ แล้วอย่ารถถังมีอะไรบ้างครับสองฝั่ง
เดี๋ยวผมโปรโมท
บอกอีกแล้ววะ
ทีมไหนอยู่สีอะไรวิ่งจากไหนไปไหน
โอเคครับ ทีมสีฟ้าครับก็เป็น PVP Super Friends ครับ ก็วิ่งจากขวามาอยู่ฝั่งด้านขวาครับ วิ่งไปซ้ายครับ ส่วนทางทีม PVP Missionary ครับ อยู่ด้านซ้ายครับ วิ่งไปทางขวาครับ ดูแค่นี้ครับ รถถังครับก็มี อะไรเนี่ย เอ วี เอ็กซ์ เหรอ เอ วี เอ็กซ์ ห้าร้อย
เอเอ็ก เอ็ม เอ็ก ห้าสิบหนึ่งร้อย
อ่ะ เอ วี เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยสองคันครับ มี ที สามสิบสอง มี เอ วี เอ็กซ์ สิบสาม
เอ็ม เอ็ก เหมือนเดิมเหมือนเดิม เอ็ม เอ็ก สิบสาม
เอ วี เอ็กซ์สิบสามสองคัน
สิบสามเก้าศูนย์ ใช่ฮะ
แล้วก็ ที หนึ่ง สองคันครับ ส่วนทาง PVP Missionary ครับ มี เอ วี เอ็กซ์ ห้า ห้าสิบ หนึ่งร้อยหนึ่งคันครับ มี ที สามสอง สองคัน มี เอ วี เอ็กซ์ สิบสาม เก้าสิบสองคัน แล้วก็ ที หนึ่ง สองคันครับ
อ่า เอ็ม เอ็ก ครับไม่ใช่ เอ วี เอ็ก นะ
เอ เอ็ม เอ็กซ์ เหรอ
เอ็ม เอ็ก
มึงมองไม่เห็นไงครับเลยอ่าน เอ วี เอ็กซ์ ไปก่อนครับ
รายการรายการเล็ก
ลืมไปเปิดโหวตด้วยนะครับ
แบบหนึ่งไม่ต้องรีบครับโอ้รีบไปไหนอ่ะ
เขาทักมาครับ
ใจเย็นๆครับผมไม่ลืมครับนี่เมาส์ในมือผมสั่นไปหมดแล้วฮะ
ผม เป็นการลงภาพรถถังครับ ฟันธงครั้งแรกครับ กดไปเลยครับ PVP Super Friends ครับ แพ้ให้อมขี้มันพ่นหน้าใส่ซึกิเลยครับ
นะ คู่ที่สองแล้วคู่ที่แล้วสองแล้ว
คนละหวดกันแล้วครับ มีเจอกันแล้วครับ โอ้อยู่อยู่บนที่สูงนี่จะได้เปรียบใช่ไหมครับ เวลายิงลงไป
มันแหงนปืนขึ้นมาไม่ได้ฮะ
อ๋อครับ ปืนมันติดว่างั้นเถอะ
ถ้ามันมันหมดระยะมันแหงนขึ้นไม่ขึ้น ไปไปไปเรียกร้องฮะเดี๋ยวเปิดให้เลยไปฮะ
ไปครับ
เปิดโหวตเรียบร้อยแล้วครับก็เชิญ
ใครอยากสวนเชิญสวนครับ แต่ผมว่า Super Friends น่าจะกินฟรีครับ สามร้อยแต้ม
ดีกรีแชมป์เก่า
ถูกต้องครับ แต่ที่เหลือมันอยู่ที่แปดบ้างที่สี่บ้าง
ไม่ไม่ไม่เขาเป็นแชมป์รายการ Tanks Asia เลยฮะอันนี้เป็นแบบ
อ๋อ
weekly ครับเป็นลีกเก็บคะแนนครับแต่ว่าเขาเป็นแชมป์เลยฮะ ก็นี่ครับผมเป็นทางซูเปอร์เฟรนครับอยู่ขวามือนะตอนนี้มายึดไอ้ตรงเกาะนี้เกาะนี้ไว้ได้แล้วฮะก็มิชชันนารีต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับดู something ฮะแล้วข้างบนมีหนึ่งคันครับโดนเห็นตัวแล้วแล้วก็หายไปจากเรดาร์ นี่ฮะเอา เอ็ม เอส สิบสามเก้าศูนย์มาข้างบนครับมา วิ่งรอเชิงครับดูเชิงครับมีเพื่อน cover อยู่ห่างครับนี่ฮะจากที่เห็นครับตรงกลางของแผนที่ครับใกล้กันมากฮะนี่ครับตรงนี้ครับซูเปอร์เฟรนอยู่ตรงนี้ฮะ ละแวกนี้
เหมือนอยู่คนละช่องเขาครับแล้วยิงข้ามกันนะ
ใช่ ยิงต้องรอครับรอรอรอ
อืม อยู่ที่ว่าใครกินพื้นที่เยอะกว่ากันแล้วนะ เพราะแบบนี้ก็ไม่ได้กว้างเท่าที่ควรนะ
เออครับเราเห็นหน้าครับยิงไปหนึ่งนัดครับโดนทรายฮะเต็มเต็ม นี่ก็ยึกยักครับเห็นพิกัดเขาแล้วฮะยังลีลาอยู่ยึกยักยึกยักแล้วหายไป
ต้องบอกว่าด่านนี้ใครเสียก่อนก็เสียเปรียบนะ โดนกินพื้นที่แน่นอนครับ แต่ทางซูเปอร์เฟนนี่มันเหมือนดักรอข้างหลังกันเยอะเหลือเกินนะ
จะเขาเน้นตั้งรับครับนะ ก็ดูเชิงก่อน เป็นทีมพี่ทีมน้องครับ แคนเดียวกันรู้กัน
ถูกต้อง ซ้อมมาด้วยกันว่างั้นเถอะ
แล้วเดี๋ยวก็เกียนใส่กันนะฮะ
ถูกต้องครับ เอารถถัง
คนรับเคราะห์คือเรา นี่ฮะ มันยึกยักอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ยิงฮะ รู้กันครับ เล่นมาด้วยกัน เห็นแผนกันหมดฮะ
นั่งเครื่องข้างๆกันอยู่ครับเนี่ยแล้วก็บอกกันครับว่าอยู่ตรงไหนครับ
นั่นฮะ อยู่ร้านเดียวกันด้วย
ถูกต้องครับ
เล่นร้านเดียวกัน
เอาเมื่อวานไปอำลาเขาในเรียบร้อยนั้นแล้วอ่ะ
อืม
มันต้องมาอำลาอีกทีไหมเนี่ย
ต้องละ
อำลาอะไรครับ มันก็ยังไม่ยิงกันสักทีครับ ก็มีการแซวกันเล่นๆเล็กๆน้อยๆนะ
อืม ยังไง ยังไง เหมือนกันนะ
โอ้ยอย่าว่าเลยนะครับ
เมื่ อคืนซัดบะหมี่กึ่งไป
อย่าให้บะหมี่
ผมคิดว่าจะไม่กินนั่นที่เราไปกินที่เรากินแบบก๋วยเตี๋ยวปากซอยเสร็จผมกลับมาผมกินมาม่าอีก มันหิว
เราไปกินเตี๋ยวปากซอยเมื่อวาน
ใช่ใช่ใช่
เตี๋ยวปากซอยครับ โดนสองร้อยเลยเตี๋ยวปากซอย เดี๋ยวหาสองร้อยวะ เกมก็แล้วเลือดนี่เลือดแกเต็มหรือเลือดแกไม่เต็มวะเนี่ย
เต็มหมดฮะเต็มทุกคันครับ
นี่หายไปหน่อยนึง
นี่ฮะอยู่กันนิ่งมากครับ นี่เล่นอย่างก็แหลกครับ ก็ค้างอยู่ตรงนี้ฮะ
มาครับอืม พีพีเริ่มบุกแล้วนะไอ้ซูเปอร์เฟนเริ่มบุกแล้วครับเริ่มดันกำลังมาแล้วครับ แกลงใต้มาเลยนะดูดิ
เขาจะไปเอาเกาะนะเกาะกลางเอาไปทำไมก็ไม่รู้ครับเพราะว่ามีการปะทะตรงนี้ฮะเกาะกลางแม้ชัยภูมิจะสูงกว่าได้เปรียบกว่าแต่เขาไม่ไปก็จบฮะตรงนี้โอ้ยมีเจอโอเอซิสด้วยฮะ
อืม
แล้วโอ้ข้างบนครับเนี่ยเห็นครับยิงกันแป๊บแป๊บแป๊บนิดนึงครับแซวกันเล็กน้อยฮะทีหนึ่งไม่ทีหนึ่งครับเป็นรถถังอะไรอย่างหนึ่งอ่ะเราเห็นกันแล้วครับนี่ครับมีการส่งเรดาร์บอกเพื่อนครับอยู่ตรงนี้นะข้างล่างครับนี่ยิงมาหนึ่งนัดครับยิงแรกกันไปฮะโอ้ยโดนกว่าคันนี้โด้นโดนรัวโดนรัวเจ็บฮะเจ็บต้องถอยครับอ่านี่ฮะเขาอยู่ข้างหลังครับเป็นทาง
เนี่ย โอ
พี วี Missionary ครับที่มาเหมือนล้อมเกาะเอาไว้ฮะกลายเป็นซูเปอร์เฟนขึ้นไปติดเกาะเองครับ
มีการไปแคปธงครับ
แล้วก็ใช่ฮะนี่ฮะส่งคนไป cap แล้วครับ โอ้เนียนมากครับหาไม่เจอเลยครับสองคันนะแต้ม cap ก็ขึ้นครับบนเกาะก็ยิงกันอยู่ฮะเอาไงครับร้อนรนนะทาง Missionary ครับ เงือบมาเงือบแล้วเงือบแล้ว
ต้องบอกว่าแกหนีไปแคปได้เนียนครับ แค่ครีมหน้าเนียนยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
อ่า ไปแล้วแต้ม cap ขึ้นไปห้าสิบครับนี่ฮะทีมพี่ทีมน้องยิงกันมาเสียตังค์ซ่อมไง
เออ
ปล่อย cap ดีกว่า ผ่านกันนะค่อยไปวัดกันที่เกมที่ห้า
ศูนย์โอ้ย
สองเกมแรกก็แจกแจกกันไปก่อน
อุตะ
อ๋อแล้วนี่ครับอยู่ข้างบนนะยิงพยายามยิงอยู่ครับโอ้ทาง อ่าซูเปอร์เฟรนครับอยู่บนเกาะแล้วนะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ ห้าสิบ หนึ่งร้อยครับยิงไปฮะ
เรามาแล้วครับ
ได้ไปสองคันแล้วครับเป็นที่หนึ่งแล้วนี่ครับเข้ามาเจอฮะแต้ม cap มันหายไปเลยฮะแล้วยังยิงตรงนี้ครับยิงตรงนี้ครับโอ้ซ่ามากครับมิชชันนารีคันนี้ฮะยิงอยู่ครับโอ้สองหนึ่งพี่แกสู้ฮะ
แกโยกหนึ่งสองอยู่แล้วนะ
แล้ว แล้วเหมือนสู้ได้ด้วยครับต้องถอยฮะเหลืออีกนัดเดียวจะตายเอาฮะแล้วโดนยิงดับพังไปเลยครับตอนนี้เป็นสองหนึ่งครับแต่เป็นมิชชันนารีแทนแล้วฮะโอ้ถอยเลยครับไม่ cap แล้วฮะ เหมือน hack map ครับรู้ว่าอยู่ตรงไหนครับวิ่งมาถึงเลย
เขาเดินไปดูอะครับ อยู่ข้างหลังนะครับเดินมาดูอ้าวอย่างนี้เหรอ
นะฮะ
นะครับ
เอาละฮะมาใหม่ครับโอ้พยายามจะขึ้นมาใหม่แต่ว่านี่ฮะมีการอยู่เอาไม่ยิงด้วยฮะ
โอ้โห
ปล่อยไปครับมันยิงไม่เข้าอยู่แล้วฮะรถถังคันนั้นครับ
ไอ้คันใหญ่ก็ไม่ยิงนะครับ
มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วยิงไปเปลืองลูกฮะอ่ะยิงไปแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยบอกให้ยิงยิงไปเถอะเออยิงไปก่อน
ลูกกระสุนมีซื้อเยอะแยะครับ
แล้วนี่ไงรถถังนำครับตอนนี้เทียร์รวมของทาง ซูเปอร์เฟรนครับตามหลังอยู่ครับมีรถถังที่ใช้งานได้จริงแค่สามคันนะสามต่อห้าครับ แล้วนี่ฮะตัวเองเหลือสามคันครับต้อง ล่นถอยกลับมาครับเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างแล้วฮะ
มันคงบุกไม่ได้ครับ
บุกแล้วเงือบเองแล้วฮะตอนนี้มิชชันนารีก็ทำเนียนครับ ยึกยักกันอยู่เจ็ดนาทีไม่เป็นไรยึกต่ออีกสักสามนาทีฮะ
เคย
ชนะแน่นอน
ครับนะฟันธงซูเปอร์ไปนะเว้ย เขาลงครั้งแรกนะเฟ้ย
มีตั้งห้าเกมครับ นะโอ้ยไม่เดินไม่ขยับเลยครับดุกดิกดุกดิกไม่มีไงนิ่งมาก โอ้นี่ยังก็แหลกครับแล้วนี่ครับอยู่ตรงถังสองร้อยลิตรฮะ ทำอะไรครับมาเอา
ซุ่มซุ่มซุ่มโป่ง
พยายามจะพ่นสีถังครับ อันนี้เกือบพังแล้วนะฮะ ก็อยู่งี้ไปครับอีกแค่สองนาทีครับพี่ชนะแน่นอนพี่ทำอะไรแล้วฮะอย่าฝืนครับอยู่เฉยๆฮะถ้าจะอยู่แล้วนะฮะ
อืม
อย่าไปพยายามจะยิงหรืออะไร
ถูกต้องครับปล่อยไปครับปล่อยให้ชนะไปครับเล่นครบเวลาไป
แล้วนั่นครับคันนั้นนะเกือบพังแล้วฮะนี่ฮะเลือดเหลือนิดเดียวฮะรถถังโดนเล็งอยู่โดนเล็งเป้าอยู่ยังง่ายยิงไป้
โอ ยสไลด์
บ้าแล้วเหลือแค่สองคันครับกับทีหนึ่งอีกหนึ่งคันนะของทาง พี วี Super Friend ครับ ยังไงยังไง
ผมพากันชิลมากนะ
ใช่ฮะ
ไม่ต้องแคปเองสบายใจเหลือเกิน รู้สึกว่าจะมาแล้วครับ เสียงร่อนๆมาฟินเซ่จะมาแล้วโดนล้อมแล้วสำหรับทาง พี วี พี Missionary ครับ
โอ้ยิงอยู่ครับยิงอยู่ฮะ แล้วยังไงครับโอ้ต้องถอยไหมฮะถอยก่อนไหมครับโอ้แต่ว่าเพื่อนมาครับเพื่อนมาซ้อนครับตรงนี้มีการประกบคู่กันครับแล้วโอ้โหเกือบฆ่าได้ฮะแต่ว่าพังไปก่อนครับสำหรับมิชชันนารีฮะตัวเองทาง
อืม
พี วี ซูเปนก็เหลือน้อยแล้วนะยิงนัดสองนัดก็น่าจะตายแล้วครับแล้ว
ถูกต้องครับเลือดแกหวานมากครับ
นี่ครับมาจากข้างหลังครับยิงไปแล้วเหลือแค่หนึ่งคันนะเหลือทีสามสองแค่หนึ่งคันครับกับทีหนึ่งที่ไม่ได้ใช้งานฮะ
โอ้ได้ไปอีกหนึ่งคัน อืม
ยังไงครับโอ้ยมาหาครับหาที่หนึ่งหรือเปล่าครับโอ้ยิงไปฮะ
โอ้ได้ไปครับ
เลือดเหลืออีกแค่นิดเดียวครับแล้วยิงไปจบมาเหลือแค่ทีหนึ่งคันนี้ครับ
แล้ว รถกระป๋องคันนี้ครับแกจะพลิกเกมได้ไหมครับ
โอ้วิ่งไปมอบตัวฮะแล้วโดนยิงพุ่งแพ้ไปครับเกมแรกฮะ
เรียบร้อยครับ
พี พี Missionary ขึ้นนำไปก่อนครับ
หนึ่งต่อศูนย์เกมครับ
หนึ่งต่อศูนย์แล้วครับ
แล้วมาแล้วครับผมต้องได้เวลาไปนะครับ ขอให้คุณโชคดีครับ
อย่าเพิ่งไปเลยนะรอบทชนะก่อนดี แล้วมาแล้วนะโอ้ริมริมทองทองมา
มาแล้วครับก็ stand-in ต้องไปแล้วครับ เปิดจอใหญ่
อะไร